สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า สันดานธาตุแท้ ของคนที่คิดร้ายริษยาคุณ เป็นยังไง สันดาน เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติอรหัง ทิพะ จักขุ วิโส ทายิ อิติอรหัง ทิพะจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพะจักขุวิโสทายิ คนที่ไม่ชอบคุณนี่ มีหลายอาชีพนะ เป็นครูก็มี อันนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยโจร อันนี้คือไพ่โจร พวก แก๊ง call center มีคนที่ อายุรุ่นลูกคุณน่ะไม่ชอบคุณ มีคนที่แบบอายุรุ่นลูกคุณน่ะ แบบ อันนี้คือความยากจน คือบุคคลผู้นี้เนี่ยนะ อายุน้อยกว่าคุณ ฐานะยากจน เขา ไม่ชอบคุณ เพราะว่า คนคนนี้ เขาหวังผล มันมีคนคนหนึ่งอ่ะ เขาหวังผลประโยชน์ จากคุณ แล้วเมื่อเขา ไม่ได้ เขาก็เปลี่ยนมาเป็นขว้างระเบิด หาธนูจะมายิงคุณ เพราะว่า เนี่ย เพ้อฝัน ไพ่มันบอกว่ามันมีคนอายุน้อยกว่าคุณคนหนึ่งอ่ะ เขาเป็นคนที่ มองการไกล อยากจะกลั่นแกล้งคุณ แล้วก็อยากจะเอาชนะคุณ อันนี้คือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนมีแผนน่ะ มีคนอายุน้อยกว่าคุณน่ะ เขาวางแผนบางอย่างมาเนี่ย เหมือนกับ เนี่ยคนคนนี้รุ่นลูก มีคนรุ่นลูกเขามีแผนน่ะ เนี่ยมันเป็นแผนที่ แล้วเมื่อคนคนนี้ที่อายุรุ่นลูกคุณน่ะ เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อเขาไม่ได้ในสิ่งที่ ตัวเองต้องการน่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนมาเกลียดคุณน่ะ เหมือนความที่ว่า เขาคาดหวัง มีคนรุ่นลูกคิดร้ายคุณว่ะ เขาคาดหวัง แล้วมันไม่ได้อย่างที่เขาหวังอ่ะ มันทำให้เขาเนี่ยแบบ คนเราอ่ะ เวลาหวังอะไรมากๆ แล้วถ้ามันไม่ได้อย่างที่ตัวเองคาดหวังอ่ะ มันก็บ้าได้นะ แล้วมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ อายุน้อยกว่าคุณ ผู้หญิงคนนี้ที่เขา อายุ ผู้หญิงคนนี้ที่ว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณเนี่ย คนคนนี้เนี่ย เขา อันเนี้ยความยากจน มีบาดแผลในวัยเด็ก คนคนนี้เป็นคนที่ อยู่บ้านใกล้กับคุณ อาจจะทำงานเป็นครูบาอาจารย์อะ มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขา ไม่ชอบคุณ เป็นเพราะว่าบุคคลผู้นี้เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ เขาอายุน้อยกว่าคุณนะ ผู้หญิงคนนี้หน้าตาสวย อายุน้อยกว่าคุณ มีบาดแผลในวัยเด็ก มีบาดแผลในใจ อาจจะเป็นคนที่ เป็นญาติคุณ หรืออาศัย ใกล้ๆคุณ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านคุณ เป็นคนที่ว่าอยู่บ้านเนี่ย เป็นคนที่แบบเหมือนอยู่บ้านใกล้ๆคุณน่ะ เขาไม่ค่อยชอบคุณน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่า เกี่ยวกับ ครูบาอาจารย์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เขาไม่ชอบคุณเพราะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีความรู้ หรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ หน้าที่การงานของคุณน่ะที่ว่า มันดูน่าเชื่อถือมากกว่าเขา เหมือนคุณน่ะเป็นคนมีความรู้อ่ะ อันนี้หมายถึงคนยากจน คนยากจนสาวสวยมีบาดแผลในใจ อยู่บ้านใกล้คุณ แล้วก็คนมีความรู้ แล้วก็อันนี้คือเหยื่อ มิจฉาชีพโจร แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไพ่เตือนมาแล้วนะว่า คุณหนีไม่พ้นน่ะ จริงๆสองใบเนี้ยมันก็ชัดแล้วนะแล้วยิ่งมีใบเนี้ยมันแบบว่า อย่าไปคุยกับมันไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเห็นไหม victim เหยื่อ เนี่ยเหยื่อ อันนี้ก็เหยื่อเหมือนกัน victim เครื่องมือทรมานนักโทษเครื่องมือถอนเนี่ยเห็นไหมถอนเล็บถอนฟันเครื่องมือเนี่ยถอนเล็บถอนฟันหมายความว่า ถึงคุณจะอยู่ของคุณเฉยๆถึงคุณจะอยู่ของคุณเฉยๆถึงคุณจะเป็นแม่บ้าน อยู่กับบ้านเลี้ยงลูกอยู่เฉยๆเป็นผู้หญิงน่ารัก แต่มันก็จะมีคนที่เป็นโจรเห็นคุณเป็นเหยื่อ ไพ่บอกว่าเนี่ยคุณดวงไม่ดี injustice เนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรม ควรจะสงบปากสงบคำ อันนี้คือสถาปนิก หมายความว่าคนที่มันคิดร้ายคุณน่ะ มันก็เป็นคนที่อาจจะเป็นวิศวกร วิศวะคอมพิวเตอร์ คนมีความรู้ มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เหยื่อถูกปิดปาก สถาปนิก วิศวกร artist ก็อย่างที่บอกอะว่า ถึงคุณจะไม่มีศัตรูอะแต่มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์พยายามจะทำให้คุณเป็นเหยื่อ ถ้าคุณไม่หุบปาก คุณจะโดนหนัก คุณตกเป็นเป้าหมาย เนี่ย เหยื่อขึ้นติดกันเลย เนี่ยควรจะโซเชียล ก็คือ domestic เนี่ย oppression น่ะ ควรระวังคำพูด มีคนมองคุณโง่ มีคนมองคุณเป็นเหยื่อ มีมิจฉาชีพ คุณต้องระมัดระวังคนที่เป็นสถาปนิก วิศวกร วิศวะคอม โจร แก๊งคอลเซ็นเตอร์ คนนี้เป็นคนที่มีความรู้ดีมาก เขาต้องการจะทำให้คุณเดือดร้อน ต้องการจะทำให้คุณเป็นเหยื่ออันเนี้ย เนี่ย injustice เนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรม torture ถูกทรมาน มิจฉาชีพต้องการจะทรมานคุณ อยากให้คุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณควรจะหุบปาก คนคนนี้เป็นคนมีความรู้ดีมาก เป็นระดับสถาปนิกวิศวกร ผู้หญิงหน้าตาดีที่ฐานะยากจนน่ะ ก็คิดไม่ดีกับคุณเหมือนกัน เพราะว่าคุณมีความรู้ ผู้หญิงหน้าตาดีที่ฐานะยากจนน่ะ คิดร้ายคุณ ผู้ชายอายุน้อยกว่า มีแผนการร้ายกับคุณ แล้วเมื่อคุณเนี่ย ไม่เล่นด้วยอ่ะ มันก็คิดจะวางระเบิด คิดจะยิงคุณ คนคนนี้มันเป็นคนที่ชอบวาดวิมานในอวกาศ ชอบเพ้อฝัน อยากรวยทางลัด อยากจะหาเมียรวยๆ เนี่ย เป็นพวกเพ้อฝันเนี่ย dreamer เนี่ย พวกช่างฝัน คนคนนี้อายุรุ่นลูกคุณน่ะ แต่เหมือนกับว่าเขามีโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยดีอ่ะ เหมือนมีแผนไม่ค่อยดีอ่ะคุณน่ะ แล้วเมื่อเขาอ่ะไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ คุณน่ะจะถูกเนี่ย bomb อ่ะ เนี่ย destroyer เนี่ย ถูกทำลายล้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณน่ะ ตกเป็นเป้าของโจร ของผู้หญิงที่ยากจน ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนโสเพณีก็ได้นะ เนี่ย beautiful girl เนี่ย เท้า beauty เนี่ย struggle with appearance ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นโสเพณีก็ได้ เนี่ย ความยากจน lower class เนี่ย คนชั้นล่าง คนชั้นต่ำ สาวสวย โสเพณีที่ฐานะยากจน คนที่คิดร้ายคุณหลักๆก็เนี่ยแหละ คนที่อยากรวยทางลัด ผู้หญิงไม่ดี ผู้ชายที่อยากรวยทางลัด ผู้หญิงที่เป็นโสเพณี แล้วก็โจร ดูน่าอนาจใจมากที่ อยู่เฉยๆก็ตกเป็นเป้าคนบ้า เขาคิดอาจจะคิดไปเองว่าคุณรวยอ่ะ บางทีคุณอาจจะไม่รวยก็ได้นะ มันคิดไปเองว่าคุณน่ะรวย Fly cracker หางแมลงป่องต่อย ถูกต่อยด้วย ถูกโจมตีด้วยหางแมลงป่อง มีคนต้องการจะโจมตีคุณ เพี้ย เอากับพระจันทร์เต็มดวง รองเท้าบูท มันจะเตะคุณหรือยังไงวะ Anointment ระฆัง คุณจะถูกโจมตีจากคนที่เกิดวันจันทร์ ราศีมีน ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ให้ระวังชาวราศีพิจิก ราศีมีน ราศีสิงห์ เขาคิดจะเตะคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดัง ชาวราศีมีน ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพิจิกเนี่ย จะทำให้คุณเดือดร้อน Time to go out and have fun นี่คือช่วงเวลาของความสนุกสนาน ฤดูเก็บเกี่ยวผลไม้ นี่คือช่วงเวลาที่คุณเนี่ยควรจะหาความสุขใส่ตัวให้มากๆ คุณควรจะหาความสุขใส่ตัวมากๆ แล้วก็ไม่ควรที่จะไว้ใจใครง่ายๆ มันจะเจ็บ จะมีงานดีๆเข้ามา คุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะ จะมีงานดีๆเข้ามา แหมน่ากินจังเลยไอ้กุ้ง lobster เนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินด้วย คุณจะมีความสุขกับครอบครัวของคุณ ม้าน้ำ กุ้ง lobster นกกระยาง สั้น แผนงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานอย่างมากนะ ความมีชื่อเสียงเนี่ยมันมาแล้วนะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วย สติปัญญาของคุณเนี่ยแหละ เนี่ย คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วย สติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคุณ ชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะเข้ามาช่วยคุณในเรื่องการเงินนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัล มีเกณฑ์ที่จะได้รับเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ มีเกณฑ์ที่จะได้รับชื่อเสียงและเกียรติคุณ จะมีคนที่ให้คำแนะนำดีๆกับคุณ เปลวเทียงให้แสง รามคำแหงให้ทาง คุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต ความรักของคุณน่ะกำลังจะถึงจุดจบ แต่คุณน่ะจะมีเพื่อนที่ดี คุณจะได้เพื่อนที่ดีอ่ะ ชีวิตของคุณน่ะ มันก็เหมือนเดินบนกำแพงเมืองจีนน่ะ หนทางยังอีกยาวไกล อย่าเพิ่งท้อซะก่อน ชีวิตของคุณน่ะ ก็เหมือนเดินบนถนนที่มันอยู่บนภูเขาอ่ะ ชีวิตของคุณน่ะ ยังต้องผจญภัยอีกเยอะกว่าจะสำเร็จ หนทางอ่ะยังอยู่อีกไกล ชีวิตของคุณน่ะ ยังต้องเดินทางต่อ ด้วยความเหนื่อยยาก คุณงามความดีของคุณน่ะ จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ ความดีที่คุณสร้างอ่ะ จะทำให้คุณสำเร็จ Happiness นกพิราบสีขาว ชีวิตของคุณเนี่ยยังต้องผจญภัยอีกเยอะ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย ความสำเร็จมันจะมาเยือน Danger Beware especially in money matter ให้ระวังอันตรายทางด้านการเงิน ให้ระวังอันตราย ให้ระวังอันตรายและหายนะทางด้านการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินตัว ฟุ่มเฟือยนะจ๊ะ เต่า คุณควรจะช้าๆลงหน่อยในการลงทุนทางธุรกิจ ถ้ายังไม่มั่นใจ อย่าเร่ง ถ้ายังไม่มั่นใจ อย่าเอาเงินไปทุ่มแบบแชร์ลูกโซ่ ดิไอคอน ถ้ายังไม่มั่นใจอ่ะ อย่าเพิ่งทุ่มจนหมดตัว จ่ายไปก่อนน่ะ สัก 2,500 ไม่ใช่ลงทีเดียว 250,000 ช้าๆหน่อย ช้าๆได้พระเล่มงาม ใจร้อนมักตาย ในท้ายที่สุดอ่ะ คุณก็จะมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็นน่ะ คุณจะมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็น จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ เข้ามาช่วยเหลือคุณทางด้านการงานและการเงิน คุณจะได้ทำธุรกิจร่วมกับผู้หญิงคนหนึ่ง และอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเข้ามาเป็นคนรัก หรือเข้ามาเป็นเพื่อนแท้ คุณจะได้นารีอุปถัมภ์ คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักในอนาคตของคุณ หรือเป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือคุณทางด้านธุรกิจมาดูสรุปค่ะสรุปนะ คนที่มันคิดร้ายคุณเนี่ย มันมีด้วยกันน่ะ3คน มีด้วยกัน3คน มีเป็นคนที่อายุน้อยกว่า มีเป็นข้าราชการ มีเป็นนักธุรกิจ เป็นคนอายุน้อยกว่า เป็นข้าราชการ เป็นคนหน้าตาสวย หน้าตาหล่อ คนที่มันไม่ชอบคุณน่ะ มันมีด้วยกันเนี่ย3คน 1 2 3เป็นนักธุรกิจ เป็นคนที่เด็กกว่า ข้าราชการทหารตำรวจ เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนสวย เป็นคนหล่อเลยแหละ คุณจะมีความสุข คุณมีเกณฑ์เดินทางไกล คุณจะมีความสุขในการ เลี้ยงลูก คุณจะได้เพชร คุณจะได้เพชรไว้ในกำมือ คุณเป็น intelligent น่ะ คุณน่ะจะรวย จะมีสติปัญญา คุณจะประสบความสำเร็จในงานที่คุณกำลังทำอย่างมาก ธุรกิจของคุณจะเจริญก้าวหน้า คุณมีเงินซื้อเพชรซื้อทอง หมาเห่าใบตองแห้ง มีคนชอบนินทาคุณ คุณเป็น ดาวเฉา หมาเห่า ยิ่งดังยิ่งโดนเห่า แบบแพรรี่ ยิ่งดังยิ่งโดนเห่า โดนจับผิด ยิ่งโด่งดังก็ยิ่งโดนเห่า หมามันเห่า มีหมาอยู่3ตัว มันชอบเห่าคุณ มีหมาอยู่3ตัวนะ มันชอบเห่าคุณ แต่คุณน่ะเป็นปัญญาชน คุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณเป็นปัญญาชน คุณมีเพชรในมือ คุณจะมีความสุข สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ